สวัสดีค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ ในคลิปนี้ก็เริ่มต้นในตอนช่วงหัวค่ำเลยนะคะ บรรยากาศที่รัฐอัจมานยามค่ำคืนก็สวยไม่น้อยเลยเนาะ ยังไม่ได้บอกเพื่อนๆเลยว่ากำลังจะไปไหน แต่เชื่อว่าหลายๆคนก็คงเดาออกนะคะ ดิฉันกำลังจะไปออกกำลังกายค่ะ หลังจากที่ไม่ได้ไปมาหลายวัน คือช่วงที่ผ่านมาเนี่ยสภาพจิตใจแล้วก็ร่างกายดิฉันอ่อนแอไม่มีแรงที่จะไป ส่วนเหตุผลจะเป็นเพราะอะไรก็ฟังคลิปไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวรู้ค่ะเนี่ยเวลา KhunTao ไปออกกำลังกายที่ยิมนะคะ KhunTao ก็จะมีกระเป๋าน้อยๆอยู่1ใบ จริงๆกระเป๋าเนี้ยมันเป็นกระเป๋าอาหารกลางวันของตาต้า แต่ว่าตาต้าไม่ใช้ KhunTao ก็เลยยึดค่ะ ภายในเนี่ยก็จะมีน้ำอยู่2ขวด มีลิปมันอยู่1แท่ง แล้วก็มีกล่องหูฟังค่ะ ส่วนหูฟังเนี่ยเสียบไว้ที่หูนะคะ ก็เสียบมาตั้งแต่ก่อนออกจากบ้านแล้วค่ะ ในกรณีสมมติว่ามีคนเห็นเราตะโกนทัก แล้วเราไม่หันไปมอง ไม่ตอบโต้ ไม่ใช่หยิ่งนะ คือไม่ได้ยินจ้ะ เพราะว่าเปิดเสียงดังมาก คือ KhunTao ก็เริ่มต้นการออกกำลังกายมาสักระยะหนึ่งแล้ว วันนี้ขอพูดถึงความมหัศจรรย์ของการออกกำลังกายค่ะ คนที่ออกกำลังกายแล้วสังเกตดีๆนะคะ จะเห็นความเปลี่ยนแปลงได้ภายใน1สัปดาห์เลยค่ะ อันนี้ไม่ได้พูดถึงน้ำหนักหรือว่ารูปร่างนะ แต่หมายถึงความแข็งแรงของหัวใจค่ะ คือ KhunTao ก็จะมีนาฬิกาที่พ่อละมดซื้อให้เนาะ มันก็จะนับแคลอรี่ที่เรา burn ออกไป แล้วก็มันจะบอกถึงอัตราการเต้นของหัวใจในกิจกรรมแต่ละอย่างที่เราทำ ช่วง 2 วันแรกที่กลับเข้ายิมนะคะ KhunTao ก็จะขี่จักรยานแล้วก็เดิน แล้วเราก็จะดูอัตราการเต้นของหัวใจเราเนาะ มันจะอยู่ประมาณ 150 กว่าได้ค่ะ ซึ่งถือว่าเร็วมากนะพอผ่านไป 3 วันเรายังคงทำกิจกรรมเดิมอยู่นะคะ แล้วก็ความเร็วเนี่ยเร็วมากขึ้นด้วย แต่กลับกลายเป็นว่าหัวใจของเราเนี่ยมันเต้นอยู่ที่ 130 กว่าถึง 40 กว่าค่ะ มันทำให้เรารู้ว่าหัวใจของเราเนี่ยสามารถที่จะกลับมาแข็งแรงขึ้นได้ เพียงแค่เราเริ่มต้นที่จะออกกำลังกายแล้วก็ขยับให้มากขึ้นค่ะ การกลับมาออกกำลังกายครั้งนี้ก็หวังว่าจะทำได้อย่างต่อเนื่องยาวนานไปตลอดชีวิตเลยและก็หวังว่าเราจะเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นแรงบันดาลใจให้เพื่อนๆลุกมาออกกำลังกายเช่นกันค่ะ และเราก็ข้ามไปสู่เช้าวันใหม่อย่างงงๆเช่นเคยจ้า เมื่อคืนเนี่ยหลังจากกลับมาจากออกกำลังกายก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เพราะว่าเราเตรียมอาหารอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทุกคนก็ทานอาหารเรียบร้อยแล้ว เรากลับมาก็พักผ่อนแค่นั้นเอง
วันนี้นะคะก็เข้าครัวช่วงสายเลย เราจะมาทำอาหารให้กับเด็กๆ ตาต้ากับมินนะนะ ส่วนมารยามเนี่ยจะให้กินปลาที่เหลือจากเมื่อวาน เอาล่ะ อันนี้ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันไปแล้ว ใส่พริกกับกระเทียม วันนี้ใช้พริกอินเดียในการทำ เราจะทำอะไรนั้น เดี๋ยวได้รู้เลย ใส่อกไก่ลงไป เอาล่ะ เมนูวันนี้ที่เราจะทำนั่นก็คือ ผัดกะเพรานั่นเองนะคะ อันนี้ทำให้เฉพาะมินนะกับตาต้า ส่วน มารยามวันนี้จริงๆต้องไปเนอร์เซอรี่ใช่ไหม แต่ว่านางกลับมาเมื่อวานแล้ว มีน้ำมูกไหลเยอะ เราก็เลยวันนี้ไม่ให้ไป ก็ไม่ได้ป่วยอะไรมาก แต่ว่าก็ไม่อยากให้แบบไป ยังไงอะแพร่เชื้อให้กับเด็กคนอื่นนะคะ แต่จริงๆเนอร์เซอรี่นี้ดีเขาไม่ได้ซีเรียสเรื่องนี้ แต่บางที่เขาก็จะซีเรียสไงเขาก็จะดูเป็นอะไรนะ กรณีไปแหละ ถ้าไหนดูซีเรียสอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะบอกว่าไม่ให้เด็กมา แต่อย่างแค่น้ำมูกไหลอะไปได้ แต่คิดว่าที่มารยามน้ำมูกไหลก็ไปติดจากเพื่อนเนี่ยแหละจ้ะ ตอนนี้เราก็จะปรุงเลยนะคะ น้ำมันหอย ใส่ลงไปเยอะๆซีอิ๊วขาว เค็มไปไหมเนี่ย วันนี้จะแบบทำเป็นแบบ ข้าวจานเดียว อาหารจานเดียว ให้กับเด็กๆ แบบราดข้าวไปเลยเติมน้ำเปล่าหน่อย พลาดเยอะอีกแล้ว จากนั้นเราก็ใส่ ใบ กลิ่นเหมือนโหระพา ไม่รู้ใบอะไร มันเป็นของฝรั่งอะ basil อะ บางทีแบบ basil เหมือนกันแต่ว่ามันก็จะแตกต่างกันแบบในเรื่องของกลิ่นชนิดอะไรเงี้ยนะคะ เท่านี้ก็พอเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะทอดไข่ดาว ปิดไฟ แตกเล็กน้อย เอาละเท่านี้ก็พอ แล้วก็พลิก ก็ไม่สวยนะคะ ไม่สวย ได้อยู่แหละ ไม่สวยเลย โอ้ย แตกสลายค่ะ ไข่ดาวแตกสลายค่ะ จัดใส่จานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถึงจะพังแต่ก็ยังดูดีนะคะ สุดท้ายก็เข้าท้องแล้วก็ออกจากร่างอยู่ดีนะ แต่ถ้าทำขายนี่ก็อาจจะโดนตำหนิได้นะคะ แต่นี่ลูกค้าในบ้านค่ะ ลูกค้าในบ้านเขาก็จะแบบจะอย่างไรก็ต้องกินนะคะ นี่เสร็จเรียบร้อย และตอนนี้นะคะเราก็จะมาทำอาหารมื้อเย็นกันเลยนะ ว้าย น้ำมันเยอะเกิน ขวดใหญ่อะ ขวดใหญ่เกินนะคะ 3 ลิตร มันก็เลยแบบพลาด เดี๋ยวเอาออกหน่อย โอ้ต้องซี่เลย จริงก็ไม่เยอะเท่าไหร่ เอาละตั้งไฟนะจ๊ะ เอาละน้ำมันก็คงจะยังไม่ร้อนแต่ว่าเราจะใส่หอมแขกลงไป วันนี้3หัวนะคะอ้าวยังไม่ได้บอกเลยว่าจะทำอะไรจะทำแกงผักโขมอียิปต์ค่ะ เผื่อเพื่อนๆไม่รู้ว่าเอ๊ะจะทำอะไรกินดีอยากจะกินเมนูนานาชาติก็แนะนำเมนูนี้เลยค่ะ อย่างที่เคยบอกไปว่ามีเพื่อนหลายท่านลองไปทำแล้วแบบชอบมากนะ ก็ลองไปทำให้คนที่บ้านทานดูอาจจะติดใจนะเด็กๆอาจจะชอบ เป็นเมนูผักที่อร่อยค่ะ อ่ะไม่รอแล้วนะจะใส่เนื้อสัตว์ลงไปเลยเดี๋ยวผัดกับหอมไปด้วยวันนี้ใช้เยอะเหมือนกันนะคะ น่าจะประมาณกิโล เกินไหมเนี่ยไม่รู้เหมือนกันอะ2แพ็คอะ ทำเยอะกะว่าเผื่อพรุ่งนี้เลยนะคะ เพราะพรุ่งนี้ก็เป็น วันหยุดสุดสัปดาห์นะ มีให้กินแบบฉันไม่ต้องมาเสียเวลาทำอาหารทำอะไร ใดๆก็ตามกิจกรรมระหว่างวันวันนี้นะที่บ้านก็จะหา เป็นอะไรอะเหมือนไม่ได้พูดทางอะไรนะทางคลิปนานก็จะมีสะดุดนิดนึงนะคะอ๋อกิจกรรมวันนี้เหรอก็ ให้ลูกๆทำความสะอาดห้องข้างนอกนะคะไม่ได้ให้สิบ่นนะคะ แผดเสียง ดุด่าว่ากล่าว แล้วก็ เป็นผลค่ะออกมาโอ้โหสะอาดเรียบร้อยเลยทีเดียวเท่าที่เขาจะสามารถทำได้นะไม่ใช่ว่าแบบโอ้โหสะอาดเอี่ยมอ่องอะไรแบบนั้นก็ตามความสามารถของเด็กๆค่ะ ส่วน KhunTao เองวันนี้ก็ออกกำลังกายที่ห้องนะเพราะว่ายิมเขาจะปิดวันศุกร์นะคะ เราแบบชดเชยที่ไม่ได้ทำไม่ได้ออกกำลังกายมาหลายวันไงช่วงที่ซึมเศร้า ก่อนวันนั้นน่ะก่อนวันนั้นมันจะซึมเศร้าอ่ะมันจะแบบบ้าๆบอๆนะคะ เอาล่ะ อ่ะมีเรื่องราวขำขันจะมาแบ่งปันคือต้องบอกว่ารอบเดือนของ KhunTao รอบนี้คือมาช้ามากคือปกติมันก็จะช้าหน่อยเนาะแต่เดือนนี้ช้ามากจน KhunTao เครียดอันนี้ก็เป็นเหตุหนึ่งที่ทำให้ซึมเศร้า แล้วสามีก็แบบดูจากอาการแล้วก็ดูทรงฉันแล้วนะคะสามีว่าแกไม่ต้องกังวลหรอกแกไม่ได้จะท้องอะไรหรอก นี่เป็นอาการปกติที่แกเป็นผีบ้าผีบอ ก่อนที่แบบรอบเดือนจะมาแบบนั้นนะคะแต่เราก็ไม่เชื่อแบบเราก็แบบฉันเศร้าฉันเครียดอะไรเงี้ย และคำทำนายของพ่อละมุดก็เป็นจริงจนได้ หลายคนอาจจะแบบว่าเอ้ยทำไมกลัวท้องคือเราก็แบบ43แล้วอะคนที่เป็นแม่คนน่ะแล้วมีลูกหลายคนน่ะต้องเข้าใจอารมณ์นี้และอีกอย่างเราอยู่ต่างแดนอย่างที่ KhunTao เคยบอกไปอาจจะพูดในไลฟ์นะไม่เคยพูดในคลิป ค่าใช้จ่ายมันเยอะค่ะ กับการอยู่ต่างแดนแล้วสามีเราก็ไม่ได้แบบเป็นคนของประเทศนี้เนาะ ดังนั้นน่ะทุกอย่างเป็นค่าใช้จ่ายไม่ว่าค่าวีซ่านะคะของลูกแต่ละคน ค่ารักษาพยาบาล โอเคถึงแม้ว่า บริษัทจะจ่ายให้แต่ส่วนหนึ่งเราก็ต้องจ่ายเองอยู่นะคะ แล้วก็ค่าทำพาสปอร์ตอีกทุกๆ 5 ปีเนาะสำหรับเด็กนะคะ ไม่แน่ใจอายุเท่าไหร่ถึงสามารถทำ10 ปีได้ แต่ผู้ใหญ่อย่าง KhunTao ทำ10 ปีได้ แล้วก็ค่าเรียนอีกนะคะ เราไม่ได้เป็นคนของประเทศเขาดังนั้นเขาก็ไม่ได้มีสวัสดิการให้เราก็ต้องจ่ายเอาเองค่าเรียนต่างๆอะเนาะ มันก็ไม่ไหวค่ะ แค่นี้ก็แทบจะไม่ไหวแล้ว ขอแบบดูแลมารยาม เอาเงินไปบำบัดมารยามก่อนดีกว่าที่จะมีลูกเพิ่มนะคะ คือเราไม่พร้อมจริงๆ บางทีเราต้องดูสถานการณ์ของเราด้วยไม่ใช่แบบ ต้องมีต้องมีต้องมีใครเขาบอกให้มีก็ต้องมีอะไรอย่างเงี้ยต้องดูสภาพตัวเองด้วยค่ะ ความสามารถนะคะ ไม่ใช่มีแล้วแบบเดือดร้อนตัวเองเดือดร้อนคนอื่นนี่แย่เลยนะ แล้วแบบจริงๆ ทุกวันนี้ก็ไม่ได้มองว่าตัวเองเป็นพ่อแม่ที่มีคุณภาพอะไรมากมายนะคะ แล้วถ้ามีเพิ่มเข้าไปอีกเนี่ยโอ้โห ถ้าเราไม่พร้อมอย่าค่ะอย่า คือพอได้เรียนรู้ชีวิตจริงเราก็ เราเข้าใจอะว่ามันไม่ใช่แค่แบบอยากจะมีก็มีอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันต้องวางแผนดีๆนะคะ ก็ทำทุลินแล้วค่ะรอดมาได้ผ่านมาได้ ต้องนั่งขอดูอาต่ออัลลอฮ์แบบอย่าให้ท้องเลยนะคะ อ่ะ พูดซะเยอะแยะมากมายลืมบอกไปว่าวันนี้ไม่ได้ใช้น้ำมะเขือปั่นใช้ tomato paste 2กล่อง แล้วก็ผสมน้ำเลยเพราะว่ามะเขือเทศหมดนะคะ เราก็ใช้วิธีการนี้เลย จากนั้นเราก็จะเอาฝามาปิดเนาะแล้วก็ปล่อยเคี่ยวจนเนื้ออร่อยดีแบบนั้น ระหว่างนี้นะคะ เราก็จะมาทุบกระเทียมแล้วก็ สับกระเทียมเนาะ แล้วก็มีเรื่องจะพูดด้วย มีบ่อยครั้งเวลา KhunTao ทำอาหารอียิปต์ก็จะมีเพื่อนๆแนะนำให้ซื้อหม้อแรงดันใช่ไหมคะ KhunTao ก็อยากได้นะ เดี๋ยวรอก่อน แต่ต้องบอกว่า เราก็รู้สึกว่าเวลาใช้หม้อแรงดันในการทำอาหารในหลายๆเมนูอ่ะมันจะไม่อร่อยเหมือนการปล่อยเคี่ยวแบบเปลืองแก๊สอย่างเงี้ยค่ะ KhunTao ก็แบบ สงสัยนะ ช่วงหนึ่งก็ถามพ่อละมุดแบบกลัวว่าตัวเองคิดไปเองไง แล้วพ่อละมุดก็แบบบอกว่าใช่ แล้วสิ่งที่ฮีวิเคราะห์นี่มันตรงเลย คือเวลาที่เราทำอาหารด้วยการเคี่ยวเองกับแก๊สอะค่ะที่มันใช้เวลานานเนี่ย รสชาติของเนื้อรสชาติของผักอะมันจะออกมาผสมกับ ในซุปอะในน้ำแกงอะแล้วมันก็จะทำให้ซุปแกงอร่อย เข้มข้นรสชาติแบบ concentrate อะเพราะว่า รสชาติเนื้อมันออกมาเนาะแต่เวลาทำในหม้อแรงดันอะโอเค เนื้อสุกเร็วจริง แต่รสชาติเนื้อมันไม่ออกมาในน้ำซุปเลยนะ เราเคยมี หม้อแรงดันนะคะ แต่เป็นแบบไฟฟ้า เป็นหม้อไฟฟ้าใช้ดีมากเหมือนกัน ก็แบบ เวลาทำอ่ะ มันจะแบบยังไงอะเนื้อสุกนุ่มเร็วมาก ครึ่งชั่วโมงก็ได้ละ แต่ว่ารสชาติน้ำแกงอ่ะมันไม่เข้มข้นไม่ ไม่ concentrate เท่าอะไรอย่างเงี้ยกับการที่เรามันเคี่ยวเอง เนาะแล้วแบบบ้านเราก็เยอะไงด้วยความที่เราทำวิธีนี้มานานพอจะไปเปลี่ยนทำเป็นวิธีนั้นอะไรเงี้ยแล้วรสชาติมันจะต่างก็แบบ ไม่คุ้นชินอะก็เรื่องมากนั่นแหละใดๆแต่ถ้าสำหรับคนที่แบบไม่ได้มายเรื่องรสชาติอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถแบบใช้หม้อแรงดันได้เลยนะคะ เอาจริงๆแต่ก่อน KhunTao ไม่ได้ซีเรียสเรื่องนี้หรอกแล้วก็ ไม่รู้ความแตกต่างด้วยแต่พอเราแบบเป็นคนที่ทำอาหารนานๆน่ะ มันก็จะเริ่มแบบสัมผัสได้ถ้าได้กินอะไรที่แบบคือถ้าได้กินอะไรที่ ทำจากหม้อแรงดันอ่ะมันก็จะ รู้ได้เลยว่ารสชาติเนื้อมันไม่เข้าในน้ำซุปน้ำแกงเนาะแบบเหมือนเนื้อนุ่มเนื้อสุกอย่างเดียวอะไรแบบนั้นอ่ะนะคะ ก็เลยนี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งแต่จริงๆก็อยากได้เหมือนกันไว้ทำอาหารตัวเองเวลาทำอาหารอียิปต์ให้พ่อละมุดมันจะแบบมันจะซีเรียสไง ฮีเป็นคนมักของแซ่บเนาะ เอาแหละ ก็ประมาณนี้แหละค่ะอันนี้เราก็จะสับกระเทียมไว้เจียวนะคะ KhunTao ก็จะทำ จะสับ3หัวเลย นะแบบนั้น ขั้นตอนต่อไปก็เอาผักชีมาซอยนะคะเพราะว่าเราจะเอาไป เจียวกับน้ำมันเขาเรียกว่าเจียวหรือเปล่า ผักชีมันเจียวได้ไหม ก็นั่นแหละ ทำอาหารได้แต่ไม่รู้สับเรื่องแบบครัวนะคะ ว่าพูดผิดพูดถูกนะก็มีเพื่อนๆนั่นแหละมาคอยแก้ให้บางทีก็จำได้บ้างบางทีก็ลืมบ้างกลับไปพูดคำเดิมๆนะคะ นั่นแหละค่ะ จริงๆควรจะซอยให้ละเอียดกว่านี้ตามหลักการ ของแม่ย่าแล้วนั้น แต่ ฉันก็ได้เท่านี้แหละ เอาละจ้ะ เดี๋ยวเอาไปทอดเอาไปเจียว เอ้ยเอาไปผัด มันก็เหี่ยวคือเดิมนะคะเสร็จเรียบร้อยจ้ะ ตอนนี้นะคะน้ำแกงของเราก็ใช้ได้แล้วจริงๆก่อนหน้านี้มันงวดกว่านี้น้ำเป็นสีแดงเลยแต่ว่าน้ำน้อยไปKhunTaoก็เลยเติมน้ำเนาะเอาล่ะถึงขั้นตอนนี้นะคะเนื้อก็สุกนุ่มดีแล้ว เราก็จะใส่ ผักโขมลงไป เราจะใส่2แพ็คนะคะหรือว่า800 กรัม ย้ำกันอีกครั้งถ้าเพื่อนๆที่อยากทำก็คือ ไม่แน่ใจที่ไทยมีขายแบบที่เขาแบบบดมาเรียบร้อยอย่างนี้แล้วหรือเปล่าถ้าไม่นะคะเพื่อนๆต้องซื้อมาสับเอาเองก็ต้องซื้อหลายกรัมเหมือนกันค่ะ เนาะก็ขึ้นอยู่กับปริมาณที่เพื่อนๆจะทำแหละแต่อันนี้KhunTaoก็ทำแบบปริมาณกะละมังนะคะ ก็เลยแบบใช้2แพ็ค800 กรัมนี่ค่ะ เอาล่ะ ตอนนี้เราก็จะปล่อยเลย เดี๋ยวมันก็จะละลายเอง เราก็ปิดนี่นะ จากนั้นเราจะไปเจียวกระเทียมกับผักชี โดยปกติแล้วนั้นถ้าจะให้แซ่บนะคะ แล้วก็ original เนี่ย มันจะต้องใช้ ghee หรือว่าน้ำมันเนยหรือว่าใช้เนยก็ได้ จริงๆ ดิฉันได้สั่งซื้อเนยมาแล้ว แต่ว่า ดิฉันว่าดิฉันเผลอทิ้งนะคะ ลืมว่าตัวเองซื้ออะไรมาบ้างซื้อหลายอย่างไง แล้วเวลาซื้อที่เป็น เนย เป็นชีสอะไรอย่างเงี้ยเขามักจะใส่ถุงที่แบบเก็บความเย็นมา แล้ว KhunTao คงจะเอาแต่ชีสออกอย่างเดียว เราไม่ได้เอาเนยออก จากนั้นก็เอาไปทิ้งจ้ะ เอาล่ะ ไม่รอร้อนเลย ใส่ลงไปเลย ใส่กระเทียมลงไปก่อนนะคะ จากนั้นจะใส่ผักชีลงไปด้วยเลยนะคะ ผักชีซอย ระหว่างนี้เราก็จะเตรียมข้าวหุงนะคะ ข้าวอียิปต์ยี่ห้อนี้เท่านั้น ที่ฉันว่ามันอร่อย ดีสุดอะคุณภาพดีสุดซันไว้นะคะ ก็ราคาค่อนข้างจะสูง กว่า หลายยี่ห้อ แต่บางยี่ห้อก็ราคาพอๆกันแต่คุณภาพ ไม่ดีเท่านะ ก็หุงเยอะไปเลย เผื่อพรุ่งนี้ เผื่อพรุ่งนี้ เราก็จะต้องไปล้างน้ำก่อนนะคะ อ่ะ ล้างข้าวมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเล่าอะไรให้ฟังอีก วันนี้นะคะ ได้ข้อคิดจากพ่อละมุด ฮีกลับมา แล้วKhunTao ก็ทำสปาเกตตี้คั่ว tomato paste อะ ให้เด็กๆกินเนาะ แล้วพอพ่อละมุดมาแบบกินเยอะมากอะไรเงี้ย KhunTao ก็บอกว่าเฮ้ยทำไมช่วงนี้เธอกินเยอะวะทำไมเธอไม่คุมมั่งอะ แล้วก็บ่นเนาะสักหน่อยเขาก็บอกว่าเธอตัดสินคนเร็วเกินไปละ ฉันยังไม่ได้กินอะไรทั้งวันเลย คือแบบ เราก็แบบรู้สึกผิดมากเลยอะแต่ว่าจริงๆพ่อละมุดไม่ได้ดุนะคะ ฮีก็พูดแบบขำๆอะแต่ว่ามันก็สะกิดใจว่าแบบเราไปตัดสินเขาอะเขาไม่ได้กินข้าวทั้งวันคงทำงานจนยุ่ง แต่พอเขามากินก็แบบ บ่นเขาละนะ เราก็อยากให้เขาคุมน้ำหนักนั่นแหละ แต่เราไม่รู้ไงว่าเขาไม่ได้กินอะไรมาทั้งวัน ก็เลยนะรู้สึกผิด แล้วก็มีครั้งหนึ่งเหมือนกัน ที่แบบ ไปกินข้าวกับเพื่อนพ่อละมุด แล้วพอนี้มันก็จะมีการจัดงานแต่งงานใช่ไหมคะ ก็น่าจะเป็นของคนอียิปต์เนี่ยแหละ คือเป็นสาวอาหรับอะแล้วเราก็พูดกับพ่อละมุดว่าเดี๋ยวนี้ดูไม่ออกเลยนะว่าใครเป็นมุสลิมหรือเปล่า เพราะว่าเขาไม่คุมผมเลยอะเดี๋ยวนี้อะไรเงี้ย แล้วพ่อละมุดก็บอกว่า แล้วแกรู้ได้ยังไงว่าเขาเป็นมุสลิมหรือเปล่า บางทีเขาอาจจะไม่ใช่มุสลิมก็ได้นะ คนอียิปต์ไม่ได้มีแต่มุสลิมนะ ชาวคริสต์ก็มี ไม่ต้องไปตัดสินเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนที่ KhunTao พูดก็คือพูดปกตินะไม่ได้พูดตัดสินแต่ว่าสิ่งที่พ่อละมุดพูดอ่ะมันก็ทำให้เราคิดเหมือนกันว่าแบบมันก็จริงเนาะ อย่างคนอียิปต์อะมี อ่ะย้ายเตาก่อนเดี๋ยวเล่าต่อ คือคนอียิปต์อะ เราก็เพิ่งรู้นะพอมาแต่งงานกับพ่อละมุดอะมีคนคริสต์เยอะมากนะคะอย่างพี่หญิงไม่รู้เพื่อนๆจำได้หรือเปล่าพี่หญิงคนไทยที่อยู่อัจมานเหมือนกันนะสามีเขาก็เป็นคนอียิปต์แต่ว่าเป็นคริสเตียนเราเพื่อนพ่อละมุดหลายคนเนี่ยเป็นคริสเตียนนะคะ ก็แบบแต่ก่อนเราก็แบบมาแบบเคร่งครัดไงทรงเคร่งครัดเห็นเขาแบบไม่คุมผมแอบตัดสินไม่ใช่แอบตัดสินเลยแหละแต่ก่อนเนี่ยโอ้โหตัดสินคนอื่นเยอะมากแล้วฉันก็มารู้ทีหลังว่าเขาเป็นคริสต์จ้ะ นะ บางทีการได้เปิดโลกอะ <laughs> อยู่นอกโลกบ้างอะนอกโลกตัวเองนอกประเทศตัวเองมันก็ทำให้เราแบบ มองอะไรต่างไปเหมือนกันแต่มันก็ใช้เวลาหลายปีเหมือนกันค่ะกว่าที่ KhunTao จะแบบ ปรับทัศนคติของตัวเองได้นะแต่ก็ไม่ได้ว่า มันดีเหลือเกินแต่ยอมรับว่า ตอนนี้พอใจกับทัศนคติของตัวเองมาก เราแบบตัดสินคนน้อยลงแล้วก็เรามองคนอย่างเข้าใจอะนะโดยส่วนมากแต่บางคนก็ไม่เข้าใจ เพราะเขาทำตัวไม่น่าเข้าใจอะค่ะแบบนั้น เป็นอะไรเนี่ยเก็บกดเก็บกดเอาละค่ะนี่ก็หุงข้าวนะใส่เกลือไปแล้วเนาะก็ เราจะหุงข้าวแบบเปิดฝาเลยแบบนี้นะอันนี้เราก็จะยังคงผัดเจียวอยู่ พูดไปก็หวังว่าจะมีสาระประโยชน์อะไรบ้างนะคะเป็นแบบการเมาท์มอยที่แฝงไว้ด้วยสาระ ตอนทำอาหารไม่ให้เห็นหน้านะวันนี้ ฉันแต่งตัวสบายๆในการทำก็เลยเห็นแต่มือแล้วก็เห็นแต่อาหารนะคะเอาว่าอะไรต่อดีตะกี้ที่ KhunTao บอกว่าแต่ก่อน KhunTao จะตัดสินใช่ไหมคนอื่นตอนที่แบบเราเป็นมุสลิมมาใหม่ๆเคร่งครัดมาจากไทยไง ปัจจุบันนี้ก็ อันฮัมดุลิลลานะคะรู้สึกว่าดีขึ้นไม่ตัดสินใครเลยแม้กระทั่งคนที่ไม่คุมฮิญาบนะ เรามองว่าบางทีเขาอาจจะกำลังแบบยังไงอะไม่พร้อมหรืออาจจะมีอุปสรรคบางอย่างที่ทำให้เขาแบบคุมไม่ได้ดังนั้นก็คือจะไม่ตัดสินแล้วเราได้รู้จักมุสลิมหลายคนที่ อาจจะไม่ได้คุมผมแต่นิสัยจิตใจดีงามมากเขาไม่ตัดสินคนอื่นเขาใจกว้างมากแล้วเขาก็แบบมีน้ำใจ แล้วก็มีนิสัยหลายๆอย่างที่แบบดีกว่าเราอีกอะ <laughs> ดีกว่าเราที่คุมผมแบบ อย่างแบบเคร่งครัดอะไรเงี้ยใช่ไหมคะมันก็ทำให้ KhunTao แบบไม่ตัดสินแล้วเราไม่อาจรู้ได้เลยว่า ใครเป็นแบบยังไงอะเป็นคนดีจริงๆไม่ว่าจะมุสลิมหรือไม่มุสลิมก็ตามอะเรื่องแบบนี้ต้องรู้จักแล้วก็ต้องยังไงอะต้องรู้จักแล้วก็ต้องรู้ใจเขาจริงๆค่ะนะ มองภายนอกไม่ได้เลย บางคนอาจจะแต่งตัวเปรี้ยวนะคะแต่ว่าโอ้โหน่ารักสุดๆเจอมาแล้วจ้ะ ฉันก็เลยแบบ ไม่ตัดสินละ อ่ะตอนนี้ก็ได้แล้วนะคะ พูดต่อ คือมันจะมีคำสอนหนึ่งนะ ของ มุสลิมเนี่ยแหละ เป็นของคำพูดของนักวิชาการนะ หรือไม่ก็ซอฮาบะท่านใดท่านหนึ่ง <laughs> ว่าแบบ อะไรนะ จงเคร่งครัดกับตัวเอง แต่ผ่อนปลนกับผู้อื่นนะคะ ซึ่งมันเป็นคำที่KhunTaoคิดว่าใช้ได้กับทุกศาสนาเลย บางครั้งอ่ะเราชอบแบบเอามาตรฐานของเราไปตัดสินคนอื่น ถ้าตัดสินคนอื่นแล้วแบบอยู่นิ่งๆยังโอเคนะ ถ้าตัดสินคนอื่นแล้วแบบพูดไปให้เขารู้สึกกดดันให้เขารู้สึกแย่ บางทีเนี่ย มันจะทำให้เขาแบบไม่อยากอยู่ใกล้เราเหมือนกัน ตรงนี้ก็ต้องระวังนะคะ เอาละค่ะ ก็ เสร็จแล้วเหลือแต่ใส่เกลือนะ นี่ฉันก็มีสาระนะ ใส่เกลือลงไปเท่านี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แกงผักโขมของดิฉัน ไม่ชิมมั่นใจว่าแซ่บ อินชาอัลลอฮ์ ปิดฝา แอน ปิดไฟ ระหว่างนี้ก็รอหุงข้าวมาล้างจานค่ะ ล้างจาน พูดต่อนะ ต้องออกตัวนิดนึงตะกี้ที่บอกว่าไม่ตัดสินใครเลย ต้องบอกนิดนึงว่าไอ้ที่บอกว่าไม่ตัดสินคือในเรื่องศาสนามากกว่าในการแบบยังไงอะตัดสินจากภายนอก แต่ถ้าเขาเผยนิสัยบางอย่างมาแล้วอะเราก็จะมีการวิเคราะห์ แยกแยะนิดนึง ไม่ใช่ว่าแบบ เขามีพฤติกรรมบางอย่างแล้วฉันไม่ตัดสินไม่ใช่นะคะ เราก็ดูอยู่ ไอ้ที่ว่าไม่ตัดสินก็จะเป็นเชิงที่แบบ เอ้ยเขาไม่คุมผมแล้วจะบอกว่า เอ้ยเขาเป็น มุสลิมที่ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าแบบ เอ้ยคนนี้ไม่ไหว้พระ เขาเป็นพุทธที่ไม่ดี ไม่ใช่แบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย คือ มันตัดสินกันแบบ ยังไงอะ แบบ สั้นๆไม่ได้แบบเห็นแป๊บเดียวแล้วตัดสินเลย เขาเป็นคนอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น เขาต้องใช้ชีวิตอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น เพียงแค่แบบ เห็นแค่แป๊บเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราต้องรู้จักมัสตยะ เรียนรู้มัสตยะ เราถึงจะแบบกล้าพูดถึงกล้าแบบวิเคราะห์นะคะ แบบนั้น เราก็จะยังเผื่ออยู่ไงว่าแบบบางทีอาจจะเป็นเพราะว่าอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น <laughs> แต่ถ้า พฤติกรรมใดๆก็ตามที่มันมาบ่อยๆนะคะ แล้วก็ คนใดคนหนึ่งแสดงตัวชัดเจนว่าเขาเป็นเช่นนั้น มันก็ต้องแบบแหมมีการตัดสินบ้างอยู่แล้วเนาะ ก็ไม่ได้เป็นคนดีเลยขนาดนั้นนะคะ แต่เอาล่ะ ก็เล่าให้ฟัง เล่าไปเรื่อย ไม่ได้พูดแบบ ยังไงอะ พูดไปเรื่อย <laughs> แบบนี้มานานแล้วนะคะ ในคลิปเนาะ วันนี้ก็จัดสักหน่อยให้เพื่อนๆคลายเหงา ล้างเข้าไปล้างจนแบบท่อตันอะ เราไม่รู้ว่าแบบตอนเด็กๆล้างอะมันแบบ เทเศษอาหารลงไปหรือเปล่า เมื่อ2 วันที่แล้วอะ น้ำมันออกมาจากท่อเลยอะไอ้ตรงพื้นนะคะคือแบบโอ้โห ฉันต้องมาคอยแบบกวาดน้ำแล้วก็แบบ ยังไงอะทำความสะอาดแต่ดีที่ว่าผ่านไปสักพักอะน้ำมันก็ค่อยๆลดลงไปเองนะคะ คิดว่าจะต้องให้คนมาสูบซะแล้ว ก็ต้องระวังเหมือนกันเนี่ย เอาละค่ะเดี๋ยวKhunTaoล้างจานต่อให้เสร็จแล้วก็รอข้าวสุกก็จะได้เวลาเสิร์ฟอาหารนะคะ
และสรุปเย็นวันนี้พ่อละมุดไม่กินอาหารที่บ้านจ้าฮีออกไปเจอเพื่อนๆแล้วก็ไปกินกับเพื่อนๆนะคะ แต่ว่ามีเด็กๆตาตามินนามารยามเนี่ยแหละที่ได้กิน แต่ก็ไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะยังไงเนี่ยมันก็เหลือให้กับพ่อละมุดได้ทานในวันรุ่งขึ้นค่ะ เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าอินชาอัลลอฮ์ค่ะ